เสาร์ที่ หก กันยายนนี้พบกับศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์เตรียมพบกับศึกมวยไทยสุดแกร่งแบบจัดเต็มนำโดยมวยเหนือจอมบวกซาเดศิษย์ครูก้องปะทะเดือดบราซิเลียนขาลุยเลอันโดร บาโบซาจากบราซิลมวยสาวเมืองพลอยเสน่ห์งามกำนันเชษฐ์เมืองชนจากจันทบุรีพบกับมวยเข่าดุเมืองย่าโมเพชรลูกอ้อนเกียรติก้องไพรจากนครราชสีมามวยเข่าดุที่ราบสูงโชคนำชัยกออดิศรจากนครราชสีมาพบกับมวยเปอร์เซียพิฆาตโมฮัมหมัดราเมซานีจากอิหร่านศึกสายเลือดของสองสิงโตแอตลาสที่มาจากชาติเดียวกันกำปั้นหนักหน่วงมูซินกานาอุยปะทะจอมทะลวงไส้อาดัมเบนวาวาจากโมร็อกโกพร้อมคู่มวยคุณภาพที่แฟนมวยลุ้นระทึกทุกวินาทีศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ทางช่องแปดเสาร์นี้ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปแฟนมวยไทยห้ามพลาดเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโย
L W C